วันนี้เราจะไปเอาชีวิตรอดในรถ
ใช่ครับรถมัสแตง
มัสแตงและก็ซีวิก
โอ้ ได้ครับ
สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับ My Mesuan ครับผม
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผม
อยู่กับผม
เลซ่าเลซี่
My Mesuan ครับผม วันนี้เราจะไปเอาชีวิตรอดในรถ
ใช่ครับรถมัสแตง
มัสแตงและก็ซีวิก
ใช่แล้วครับผม
เราจะขี่ลงแม่น้ำเมย
ใช่ใช่แล้วผม
ขี่ลงแม่น้ำเมย
มาโอเคก็นั่นแหละนะครับทุกคนวันนี้เดี๋ยวเราจะลองเอามัสแตงมา
อ่า นั่นแหละครับทุกคน
วี เอส Civic ดูนะครับผม
วี เอส Civic โดยเราจะขี่ลงแม่น้ำเมยครับผม
ใช่ครับ แม่น้ำเมย
ฮะ
แถวโคราชมีด้วยเหรอ
ไม่มีมีแต่แม่น้ำขี้สี
อ๋อ ใช่ใช่ผมก็วันนี้พี่เลจากช่อง
เออ ครับผมอ่า ใช่เลซ่า Racing Channel ครับผมเป็นช่องที่เกี่ยวกับรถ superbike บิ๊กไบค์นี
ใช่ ก็นั่นแหละครับผมก็ผมมาพี่เขาผมก็กำลังจะออกบิ๊กไบค์
่ ใช่นั่นแหละครับผมครับ ออกดิสไบค์
บิ๊กไบค์
เออบิ๊กไบค์เอออ่ากำลังจะสนใจจะออกเราจะมาเป็น biker ด้วยกัน
ใช่ใช่ครับใช่ใช่ครับ
นี่นะครับผม
แล้วก็วันนี้ผมอยากมาลองว่ามัสแตงกับ
อ่า
Civic แบบเวลาขับมันแตกต่างอะไรกันยังไงมา วีเอส
คือ
กัน
มา วี เอส กันเนาะ
แต่ไม่ใช่แข่งกันครับ
ไม่ได้แข่งเนาะก็คือดูดูรูปร่างประมาณนี้ก็แทบจะไม่แตกต่างกันเลยเนาะ
จะแต่ลองเครื่อง แต่ แต่คันนี้
รูปทรงคล้ายๆกันความสูงของรถดูจากหลังคาก็น่าจะไม่ไม่เกินกันเท่าไหร่นะอันนี้จะเป็นรถเดิมๆเลยนะรถรถอ่ามัสแตงตัวนี้จะเป็นรถปี
ก็สวยดี ใช่ใช่
สองพันแปดจุดสองพันสิบแปด นะครับผมเป็น
อ๋อครับผม
เป็นอ่า สองจุดสาม EcoBoost นะครับผมตัวนี้
สองจุดสาม EcoBoost
ใช่มีการแต่งนิดหน่อยแต่ไม่ได้โหลดก็เท่าๆกันเนาะ
อ๋อใช่ใช่ครับ
อย่างตัวนี้ไม่ไม่ได้โหลดเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ไม่ได้โหลดครับ
พอๆกันนะครับผมการขี่การใช้ในเมืองก็
ได้
พอๆกันการดูแลรักษาก็พอๆกันเหมือนเราขี่ซิ
ก็นั่นแหละครับเดี๋ยววันนี้ก็เดี๋ยวเราจะมาสลับกันดูนะครับผมว่าแบบพี่ลองขับ
อ่านั่นแหละครับ อ่า
Civic แต่พี่ก็เคยขับแล้วครับแต่
อ่าฮะ เคยขับมาแล้วชนควายตายสองตัวแล้ว <laughs> ก็เลยมาขี่ตัวนี้
อ๋อครับตอนนี้ก็ไม่น่าจะชนอะไรแล้ว
ใช่ ไม่ไม่ชนแล้วตัวนี้คำคูณตัวนี้ดี
ไม่ชนแล้วครับไม่ชนแล้ว ใช่ใช่ผม
ขี่แล้วมีแต่รวยกับรวย
ใช่ครับ
ใช่
แต่ก็รอบนี้พี่เคยขับตัว
อ่ะ ครับ
อาร์ เอส หรือยังครับ
ยังไม่เคยเลยว่ามันเทอร์โบเทอร์โบมันมายังไงมันเป็นแบบไหนผมเคยขี่แต่เครื่อง
ตัวแรงสุดแล้วครับ ใช่ใช่
หนึ่งจุดแปด ที่ไม่มีเทอร์โบ
อ๋อ ได้ได้ได้ครับงั้นเดี๋ยววันนี้เราจะ
ใช่ อ่า
พาเพื่อนๆไปลองกันนะครับผม
อ่าจัดไปเราจะไปลงแม่น้ำเมย
ไม่ทำไมมีเลย <laughs> งงโอเคครับผมก็เดี๋ยวจะลองสลับกันดูนะผมว่าแบบ
อ่า อ่า
มาเวียนกันผมก็ลองขับดูวันนี้มันยังไง
ใช่เดี๋ยวเราจะไปฟังเสียงเครื่องแล้วท่อ
ใช่ใช่ครับผม
ข้างนอกกันดีกว่าตรงนี้จะเป็นอยู่ในหมู่บ้าน
จะเกรงใจครั้งนี้สองหน่อย
เกรงใจเขาเราจะไปซัดกันอยู่ข้างนอก
<laughs> ได้ได้
อ่า โอเคไหม
ใช่ใช่แล้วครับ
โอเคไปกันเลยเนาะก่อนที่พระอาทิตย์จะเลิกทำงานอ๋อใกล้เลิกทำงานแล้วดวงอาทิตย์
<laughs> ได้ได้ครับ ได้ได้ครับโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปกันเลย
อืม ไปเดี๋ยวเราไปกันเลย
จัดไป
ไม่ไม่ส่วน
มาโอเค
เออ มาเออ
โอเคทุกคนตอนนี้นะครับผม
ครับผมครับผม
เดี๋ยวเราจะมาลอง
อ่า
ขับมัสแตงดูก่อนนะครับผมแล้วก็
ใช่ครับผม
มันจะเป็นอะไรยังไงอันนี้คือผมไม่เคยขับเลยนะครับผม
ใช่ คือขับมัสแตงมันก็เป็นมัสแตงแหละครับผมมันไม่ได้เป็นแลมโบกินี อ่าเดี๋ยวมาดูกันเนาะ
ได้
คร่าวๆที่จำเป็นจะต้องบอกนิดนึง
ได้ได้ครับผม
มาเข้ามา
มา
มาเลยมา มาใช้มืออย่างเงี้ยล้วงไปเออล้วงไปงั้นอ่าเห็นยัง
อ๋อเห็นแล้วครับ
อ่าดึงออกมา
อ๋อ
ใช่
ไม่ใช่อย่างนี้หรอ
ไม่อย่างนั้นไม่ได้มันจะไม่เหมือนกันกับรถทั่วไปเพราะว่าเสาเสาตรงเนี้ยมันจะอยู่ไกล
อ๋อ อ๋อครับ
อ่าเราใช้อย่างอย่างคนนั่งตรงเนี้ยผู้โดยสารก็มือซ้าย มันก็จะเจอพอดี
อ๋อครับ
อ่าโอเค
อ๋อ
วิธีสตาร์ทก็เหมือนกัน ซีวิกทำยังไง
เหยียบเหยียบเหล็กแล้วก็
อ่าเหยียบเบรกแล้วก็กดปุ่มสตาร์ทสตาร์ทซีวิกจะอยู่ฝั่งโน้น
กดปุ่ม
ใช่ไหมแต่มัสแตงจะอยู่ตรงนี้นี่เขียนไว้เลยสตาร์ทสตาร์ทเลยกดเลย
ใช่ใช่ครับ อ๋อ สตาร์ทสตาร์ทเลยนะครับผม
ใช่ครับผมสตาร์ทเหยียบเบรกยัง
ครับผม เหยียบเหล็กแล้วครับผม
อ่ากด
กด
อ่า
โอ้
ไหนลองเหยียบคันเร่งดิ
เสียงโคตรลั่นครับ
ฮะเหยียบดิ อ่าใช่เนื่องจากเออเราแต่งท่อมาตัวนี้จะเป็นรีโมทท่อเงียบกับท่อดัง
อ๋อครับผม
ถ้าเงียบกด A อ่ะกดไปทีนึงปุ๊บลองเหยียบคันเร่งใหม่ อ่า
มันมันก็จะฟิวขึ้นใช่ไหม
ใช่มันก็จะเงียบอ่ะพอกด B ปุ๊บอ่าลองเหยียบใหม่ เหยียบเยอะๆอ่า
โอ้
เหยียบแรงๆกว่านี้
โห
ใช่อันนี้คือคือท่อท่อลั่นมันจะมีโหมดโหมดเหมือนบิ๊กไบค์ก็คือตรงนี้เขาใช้เรียกคำว่าโหมดปุ่มตัวนี้จะมีการปรับโหมดปรับพวงมาลัย
อ๋อครับผม
อ่าปรับพวงมาลัยเสร็จปุ๊บก็มีปรับอ่าล้อ
อ๋อครับ
ล้อล็อกไม่ล็อกแล้วก็ตัวนี้จะเป็นไฟผ่าหมาก
อ๋อครับ
ไฟขอทางนั่นเองอ่าเราปรับนี้ปุ๊บ
ไปกับพริบ
เห็นไหมดูตรงนี้มันขึ้นเป็นอะไร
อ่าครับผม ขึ้นเป็นสปอร์ต
อ่า
เป็น race track
อ่าแล้วเป็นอะไร
แล้วก็ snow white
เออ snow ก็คือ
snow white
ธรรมดา sport plus แล้วก็สนามแข่งแล้วก็อ่าถ้าพื้นเปียกแล้วก็อ่าหิมะ
ครับผม
ใช่เรา
งั้นอัน
คือลองให้ขับแบบปกติก่อนอ่าปกติยัง
ปกตินะครับผม
ขึ้นเลยอ่า normal โอเค
ได้
ก็หลักการง่ายๆเลยก็
นะครับ
มันก็มี พี เอ็น ดี เอส เหมือนกัน
ได้ได้
อ่าอันนี้ให้ขับมาดีเลย
ดีนะครับผม
ใช่ลากมาเหยียบปุ๊บดีเปิดไฟเลี้ยวแล้วก็วิธีขับเหมือนกัน
โอเค
อ่าโอเค
เดี๋ยวลองไปเลยนะครับผมเบรกเบรกมือยังไง
อ่ะ เบรกมือลงแล้วเอาลงแล้วลงแล้วจะเอาขึ้นทำไมล่ะไป
อ๋อโอเคครับผม
ไปเลย อ่าชนรถตัวเองเลย
อ๋อ <laughs> ได้ได้ครับ
ได้เนาะ อ่าว่างแล้วไปเลย
ลองลอง
อ่าอันนี้คือเกียร์ อันนี้คือโหมดปกติ
โอ
อ่าอ่าอ่า
้ใจเย็นใจเย็น <laughs> มันมันจะพุ่งกว่า
ใช่ใช่ใช่อ่าลองลองแตะแตะเบรกนิดนึงให้ทำความรู้จักกับเบรกก่อนนิดนึงโอเค
ได้เลย
ไปต่อไป อ่า
โอ้มันจะมีจุดกระชากเหมือนซีวิกครับ
อ่ามันมีจุดตอนตอนที่มันรอบมันมา
มาโอเคทุกคนเดี๋ยวเราเตรียมยูเทิร์นแล้วก็
อ่า อ่า
ลองโหมด สปอร์ต
อ่าลองโหมดสปอร์ต
แต่ว่าโหมดแรงๆนะครับผม
โหมดแรงแรงชอบโหมดแรงแรง
แต่ปกติมันก็แรงอยู่แล้ว
ใช่ปกติมันก็แรงแต่เราจะต้องแรงกว่าเดิม
อ๋อ
อ่าจอดจอดชิดซ้ายก่อนชิดซ้ายก่อนอ่าแล้วก็เปลี่ยนโหมดตรงนี้ โหมดตรงนี้เปลี่ยนเลยไม่ต้องเปลี่ยนเลยอ่าดันขึ้นดันขึ้นให้มันขึ้นเป็นสปอร์ตยัง
ฮะแม่ นี่คือยังไง อันนี้สปอร์ต
อ่าพอสปอร์ตปุ๊บพวงมาลัยมันจะ
ครับผม
เป็นพวงมาลัยสปอร์ตให้เลยจะหนักขึ้นกว่าเดิม
โอเคทุกคนเดี๋ยวขอลองมัสแตงนะผม
อ่า อ่าอ่า
หนึ่งสองสาม
อ่า อ่า เราก็ใส่เกียร์ด้วยกดบวกอ่ะ
มาโอเคทุกคน
มาครับผมโอเคครับผม
โอเคก็เมื่อ
ครับผม
เมื่อกี้นะครับผมเราก็ได้ลองมัส
มัสแตง
มัสแตง
ใช่
ใช่แล้วครับผม
ขี่ลงแม่น้ำเมย
แม่น้ำเมยเลยแหละครับ <laughs> ก็นั่นแหละครับคือขอบอกเลยนะครับผม
อ่า
หมด
หมด
โคตรแรงโคตรแรงหมดแล้ว
แรง อ่า
มันจะรู้สึกได้แล้วว่ามันแรงขึ้นกว่าซีวิค
ใช่ใช่แรงขึ้นนิดนึงแหละ
ใช่ใช่ครับ
นิดเดียวนิดเดียว
ใช่ครับ
สองนิดสองนิด
อ๋อสองนิดสองนิดสองนิดนะครับผมโอเคเดี๋ยวรอบนี้เราจะลองให้พี่เลมาลองซีวิค
อ่า เอ้ย
คันนี้ดูบ้างนะครับผม
อ่า
งั้นเดี๋ยวเราลอง ขึ้นมากันดูเลยโหดูดู
สุดยอดนะครับผม
ทุกคนข้างหน้า
หลวงพ่อเยอะเลยของขลังเยอะมากเลย
อันนี้คือผม ปกติใส่ไว้แล้ว <laughs> ใช่ครับผม
อ่าฮะ ทำไมร้อนจังเลยซีวิก
ยังไม่ได้สตาร์ทเปิดแอร์อะไรสักอย่างเลยครับ
โอเค ยังไม่สตาร์ทเลยนะ
ได้ผม
ก็ feeling ก็เหมือนกับซีวิกแหละพี่ก่อนหน้านี้ก็เคยขี่ซีวิกมาก่อน
อ๋อครับผม
อ่าใช่ตัวนี้นี่นี่นี่
อันนี้
eco เคยใช้ไหมเนี่ย
โคไม่ค่อยได้ใช้ครับปกติ
ใช้เลยถ้ากดปุ๊บมันจะขึ้นเขียวๆเงี้ยเราจะขับรถประหยัดแบตเตอรี่เอ้ยประหยัดน้ำมัน
อ๋อครับผม
อ่า eco เขาเรียก eco econ
อีโค เดี๋ยวเราลองกับพี่เลดูกันเลยครับ
ใช่ครับผม
โอ้ เปิดมาพี่
แรงมากครับผม
เปิดมาพี่เลก็ลองเหยียบเลยนะครับผม
ครับผมถือว่าแรงมากครับผม
เปิดไฟหรือยังครับ เปิดไฟก็ได้หมุนหมุนเปิดไฟก็ได้
ฮะ ไม่ต้องเปิดก็ได้ครับ
ดูมืดตึบเลยครับ มืดตึบเลยครับ ไม่แต่ไฟมันก็สว่างแล้วครับที่จริง แต่มัน หมุนหมุนหมุนครับหมุนออฟใช่ใช่
เปิดไฟตรงไหน โอเคครับผม
เดี๋ยวเราตัดครับ ตัดฉากเมื่อกี้
ไม่ต้องตัดนี่แหละเทพอันนี้เราเปิดไว้เพื่ออะไรครับผม
เราลืมเปิดนิดเดียวครับเมื่อกี้
อ่า
เรา
ลงมาเหมือนกันเห็นไหมมันเหมือนกันเลยนะ นี่
อ๋อครับผม
มันลงมาเกียร์สามลงมาเกียร์สอง
อ๋อโอเคเดี๋ยวเราจะยูเทิร์นก็นั่นแหละครับก็ความรู้สึกของพี่เลอะไรประมาณไหนบ้างครับ
นั่นแหละครับทุกคน ความรู้สึกผมว่ามันขี่ได้ง่ายเหมาะสำหรับใช้ในเมืองเลย Civic นี้ดีดีมากประหยัดมากถือว่าคุ้มเงิน
ครับผม แล้ว
คุ้มเงินล้าน
อย่างใน อย่างในป่าในเขาเหมือนบ้านผมนะครับ
ในป่าในเขาจะเอาคันนี้ไปขี่ในป่าในเขาเหรอ
โอเคอยู่ ไม่ไม่ใช่ก็แบบแถวบ้านนะครับมันมี
อ๋อได้หมดได้
ขึ้นเขาแต่ทางก็ดีอะไรครับ
ใช่ใช่ได้หมดเลย Civic นี่ถือว่ามันเป็นรุ่นที่วัยรุ่นชอบกันอยู่แล้วหล่อ
อ๋อ
ถ้ารถตลาดนี่ที่ Civic ที่สุดแล้ว
โอ้ โอ
ว่านะ
โอ้โห
้
ทำไม
เป็นไรกันเหรอ
พี่ขับเซียนจริงเลย
อ่ะ เป็นไรกันเหรอ
โอ้
เบาได้เบา
สุดยอดแล้วผมใช่ใช่
เบาได้เบา
มาปกติพี่เขาก็อันนี้ถือว่า
อ่ะ
บานแล้วผมว่า
เบาเบา
ใช่
ถือว่าเบาหรือถือว่าบานนะพี่
บาน ก็นั่นแหละนะครับทุกคนครับ
ครับผม
ถ้าเกิดใครอยากดู อะไรครับโอ้มัสแตงบ่อยๆนะครับทุกคน
อ่าครับผม
ก็ดูที่ช่อง
เรซ่าเลสซิ่งครับผม
ครับผมแล้วก็พี่
ช่องผมครับเมจิกซูเปอร์ไบค์ครับผมรถบิ๊กไบค์ครับ
ฝากติดตามด้วยนะครับผมใครที่ชอบเกี่ยวกับบิ๊กไบค์เกี่ยวกับรถมอเตอร์ไซค์สองล้อไม่ว่าจะเป็นรถบิ๊กไบค์ขนาดเล็กรถบิ๊กสกูตเตอร์รถบิ๊กไบค์ลงสนามออกทริปเข้าป่ารถ enduro อะไรเงี้ยก็ฝากติดตามเราทั้งสองคนด้วยเพชรเมจิกแล้วก็เรซ่าเรซซิ่งเนาะ
อ๋อ ได้ได้ โอเคทุกคนก็ตอนนี้กลับมาถึงแล้วครับแล้วก็เมื่อกี้นะครับผม
อืม
คือ พี่ ดีเจผม
ไม่ใช่ดีเจบูม
ไม่ใช่ พี่เลซ่านะครับผมพี่เลพี่เล
มุกมุกมุกเอามุกเนาะ
ใช่ครับผมก็พี่เลกลับมากับมัสแตงก่อนนะครับผมแล้วก็เอากุญแจซีวิกกลับมาครับ
ครับ
เรา
หัวหนักไปชั่วโมงหนึ่งครับ
กบบีบแต่ใช่ไหมปิ้นปิ้นพี่เลพี่เลเข้าใจว่าไง
ใช่ใช่ครับ
จะแบบไปสตาร์ทเลยเอา
ไปเลยสตาร์ทไปเลย
อ๋อ
พี่เลเหยียบออกไปปุ้น
ใช่
อ่า
โอเคครับผมก็สรุปเจอกันใหม่ปีหน้าครับ
ครับ ปีหน้าครับผม
สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม
ทุกปีนะเจอทุกปี
ใช่ใช่ ปีหน้าก็เจอครับปีนี้ก็เจอโอเคจัดไป
เออ ได้ โอเคจัด